สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ มีเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขา อยากจะทดลองเรื่องเกี่ยวกับปลานะครับ เขาได้นำปลาสองตัว มาใส่ในขวดโหลเดียวกัน มีปลาตัวหนึ่งเป็นปลาที่ดูเหมือนว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็ชอบ ไล่กัดหรือทำร้ายอีกปลาอีกตัวหนึ่งที่อ่อนแอกว่า ตัวเล็กกว่า แล้วก็ เขาได้เอา ปลาสองตัวนี้มาใส่ในขวดโหล และสักพักหนึ่งเขาก็เอาแผ่น กระจกบางๆมากั้น ระหว่างปลาสองตัวนี้ครับ ปลาสองตัวนี้ก็อยู่แยกกันแต่ว่าปลาตัวที่แข็งแรงก็พยายามที่จะพุ่งเข้าหาปลาตัวเล็ก เพื่อที่จะทำร้าย แต่ปรากฏว่าพุ่งไปก็ติด พุ่งไปก็ติด พุ่งไปก็ติด กับแผ่นกระจกบางๆที่กั้นอยู่ หลายครั้งหลายครา จนรู้สึกว่า มันอาจจะเจ็บขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่า มี อะไรบางอย่างที่ติดขัดอยู่ แล้วก็ในที่สุด เจ้าของก็เลยเอาแผ่นกระจกใสๆนั้น ขึ้นมา ก็ปรากฏว่า ปลาตัวใหญ่กว่านั้น ก็ไม่พยายามที่จะเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับปลาตัวเล็กที่ว่ายวนอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย พี่น้องทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร มันอาจจะคิดว่า ถึงวิ่งเข้าไปหรือว่าว่ายเข้าไปแล้วก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้เพราะจะมี กระจกแผ่นบางๆอะไรกั้นอยู่ทำให้มันไม่สามารถที่จะว่ายไปได้ แต่แท้จริงแล้วกระจกแผ่นนั้นถูกดึงออกไปแล้วนะครับ ถ้ามันพยายามอีกเพียงแค่ครั้งเดียว ก็เชื่อแน่ว่า มันจะมีประสบการณ์ใหม่ ที่ สามารถ พุ่งเข้าหาปลาตัวเล็กนั้นได้ และก็มีความมั่นใจมากขึ้น นี่จะเป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดสำหรับเราด้วยเช่นกันนะครับ ที่หลายครั้งประสบการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ที่อาจจะดูเหมือนว่าล้มเหลวผิดหวัง ไม่ประสบความสำเร็จ หลายครั้งเกิดขึ้นกับเรา จนทำให้เรา ไม่กล้าที่จะก้าวต่อไปในการดำเนินชีวิต จนทำให้เรา ไม่มั่นใจ ทั้งที่จริงๆแล้ว ถ้าเรากล้าที่จะก้าวไปเนี่ยพระเจ้าจะทรงอวยพรเราให้เกิดผล ตามแผนการของพระเจ้า พี่น้องครับ พระธรรมของพระเจ้า ได้กล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่สามนะครับข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ พี่น้องครับ ชีวิตของอาจารย์เปาโล ได้กล่าวถ้อยคำ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า ในอดีตท่านเคยมีประสบการณ์ที่ ล้มเหลว ประสบการณ์ที่ ทำให้ท่านผิดหวัง เพราะท่านได้เคยทำร้ายผู้เชื่อ ธรรมิกชนของพระเจ้า คงจะเป็นประสบการณ์ที่ ท่านรู้สึก กลัวนะครับแล้วก็แย่ในชีวิตของท่านอย่างมากทีเดียว เหมือนกับเป็นการตามหลอกหลอน ชีวิตของท่านมานาน แต่ว่า อาจารย์เปาโลรู้ว่า เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงท่านใหม่ ท่านไม่ให้สิ่งที่ผ่านมาในอดีตนั้น มาฉุดมารั้งมาปิดกั้น ชีวิตใหม่ของท่านที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จตามแผนการของพระเจ้า ท่านบอกว่าให้เราลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า นี่เป็นถ้อยคำ ของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับ หากที่ผ่านมาเรามีอดีตที่ล้มเหลว มีประสบการณ์ที่แย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราเคยรับใช้แต่ว่าเรา ติดขัด มีอุปสรรคปัญหานะครับ เราทำกลุ่มเซลล์ แทนที่จะแตกเซลล์กับเซลล์แตกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวไป แต่ในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงทำลาย ป้อมความคิดเหล่านั้นออกไป ให้เราที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ให้เราลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วและโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าในเช้าวันนี้ พระเจ้าจะทรงเทพระพรใหม่ๆลงมาอย่างชีวิตของท่านอย่างมากมายนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับ ประสบการณ์ในอดีตที่เรา ได้รับจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยด้วยหากประสบการณ์นั้น อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี ที่ฉุดรั้งเราไว้ดึงเราไว้ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลง และขอพระเจ้าทรงเคลื่อนออกไปจากจิตใจความคิดของเรา ให้เราก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆตามแผนการที่พระเจ้าทรงวางไว้ ให้เราที่จะมั่นใจและรู้ว่า เราจะก้าวไปอย่างมีชัยชนะได้ ตามแผนการและ ตามพระพรที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรด้วย ในพระนามพระเยซูอาเมน